ในโลกที่ความทรงจำถูกเขียนขึ้นอย่างง่ายดายด้วยการบวกเลข และสามารถถูกลืมได้ง่ายดายด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว เธอชื่อหนิง GT73 เธอฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาหลายคืนแล้ว เธอเห็นเขากับเธออยู่ด้วยกันในหลายสถานที่ จนกระทั่ง เธอมาเจอกับสิ่งนี้ ใช่ แว่นตาที่มีกระดาษโง่ๆติดอยู่เขียนว่า for you ในยุคที่กระดาษแทบจะไม่มีใครเอามาใช้นี่แหละ แต่กระดาษโง่ๆนี่ราคาแพงกว่าห้องนอนของฉันอีกนะ
ใครอะ
เขตพิเศษ TB42
คืนดีกันนะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
สถานที่พักฟื้นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าระดับ 7 รหัส 4
หนิงจะไปไหน
ปล่อยฉัน ฉันไม่รู้จักคุณ
หนิง หนิง หนิง
ขอโทษนะคะ อันนี้เรารู้จักกันหรือเปล่าคะ
เออหนิง
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
หนิงอย่าพึ่งหนิง
ในที่สุด ฉันก็สามารถรักษาความทรงจำของเธอได้แล้วหนิง
ผู้ป่วยซึมเศร้าพิเศษระดับ7 สภาวะความทรงจำขาดหาย ผู้ป่วยซึมเศร้าระดับ7 ขาดสติสัมปชัญญะแล้ว สถานกักกันระดับ2 C278